ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
ร้อน
เป็นไงฮะร้อนเนาะอากาศ
ไปยิงกันไกล ร้อนอย่ามาเบียดเสียด
นี่แล้วแต่งตัวอะไรรัดเฮ้ยรัดเนี่ย
อุ้ยร้อนรัดอยากมีผัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอเรื่องร้อนกับอยากมีผัวมันคนละเรื่องเลยไม่ได้เกี่ยวเลย
เราอย่าร้อนไปตามอากาศสิให้อากาศมันร้อนเปิดรายการก่อนเรื่องร้อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะร้อนตามพวกเราคุณผู้ชมมาแล้วนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
แม่แต่ปีนี้มันร้อนจริง
ใจร่มๆไว้
โควิดมาสงกรานต์ไม่ได้เล่นโอ้ยอยากมีผัวอยากมีผัว
ไม่มีเหตุผลเดี๋ยวเดี๋ยวนะสังเกตว่ามันคุยอะไรมันก็จะโยงมาจบตรงนี้ไม่เกี่ยวกันเลย
เนาะเย็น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 ทุกคนต้องใจเย็นๆโลกเราก็ต้องจะได้สงบลง
เออแบบ
แต่คุณแม่ไม่ได้นะปีนี้มันร้อนจัดเลยมันร้อนมากแล้วแล้วหน้าร้อนนะอะไรก็บูดเร็วด้วย
ไม่มีไม่มีเราจะไม่พูดถึงเรื่องบูดคุณผู้ชมแต่เราจะพูดถึงแขกรับเชิญ
ทำไมฮะ
คู่พ่อลูกที่ฮอตที่สุดตอนนี้ไม่มีใครเกินคู่นี้เลยจ้า
ใครอะใคร
ไม่กินเผ็ดจะไม่กินเผ็ดไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดแกงไก่แกงเป็ดน้ำพริกตาแดงไม่กินพริกป่นพริกไทยเม็ดเล็กเม็ดใหญ่พริกสดพริกแห้งพริกอ่องน้ำพริกแมงดาพริกสีราชาผัดพริกแกงเคยกินเผ็ดจนหูดับน้ำตาไหลอาบแก้มแดง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจตุรงค์และลูกสาวคุณใบเฟิร์นสวัสดีค่ะ
อะไรอะไรตกใจอะไร
ไม่ตัวใหญ่วะ
เมื่อเช้ายังผอมอยู่เลยตั้งแต่เทปแรกอ่ะกินเลย
อร่อยอะของกินอร่อย
ลดมาครึ่งเดือนนะ
จำไว้ลูก
ลงมาสามสี่
อีกประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้าหรืออีกหนึ่งปีข้างหน้าหนูจะหุ่นแบบนี้
ไม่เป็นไรน่ารักดีหนูชอบ
พี่ลงกับเฟิร์นจริงๆนะสนิทกันไหมฮะพ่อลูกคู่นี้สนิทกัน
สนิทไหมอะ
สมัยก่อนสนิทตอนหลังๆทะเลาะกันบ่อยก็เลยไม่ค่อยสนิท
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้เจอกันสนิทอะสนิทดูห่างๆเพราะว่าต่างคนต่างทำงาน
เจอกันทุกวันไหม
โอ้ย
เจอกันไม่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 ทุกวันนานๆเจอกันที
นานแค่ไหน
ส่วนใหญ่จะเจอที่ร้านเพราะถ้าเราไปที่ร้านแล้วเขาไปที่ร้านแล้วก็จะเจอกัน
บังเอิญด้วย
มันเป็นบังเอิญเจอกันแบบบังเอิญ
ทำงานด้วยนะเจอที่ร้านแบบว่าไปถ่ายรายการที่ร้านพ่อหน่อยอะไร
แล้วอยู่ๆเราไม่ได้ตังค์นะขอเราเข้าฉากด้วย
ก็นิดนึงช่วยๆกัน
ก็ช่วยกันตี
ไม่เจอกันนานสุดอะไม่เจอกันนานสุดกี่วันกี่เดือน
ที่ไม่เจอกันอะ
ก็สามสี่เดือนก็มี
เป็นเป็นเดือนเพราะว่ามันมีหลายหลายบ้านหลาย
มีอยู่ครั้งหนึ่งอะสามเดือนเต็มๆไม่เจอกันเลย
แล้วเราจะคุยกันยังไงอะ
ติดตามข่าว
มีไลน์ไลน์ไลน์หา
ไลน์บ้างแล้วก็
ดูติดตามทางอินสตาแกรมบ้าง
แล้วก็ดูเขาในไอจี ลูกคิดถึงคิดถึงลูกอะ
โอ้ย
ไอจี ให้ช่วยหน่อย
ลูกทำอะไรอยู่ในไอจี
เออ
story
จะได้ดูเปิด story ปั๊บเห็นลูก
ต้องโอ้ไป โอ้แปลก
รู้
เดี๋ยวนี้
เนาะ
เลยว่า
up story เป็นแล้วเหรอเมื่อก่อนเขา
ทำไมต่างคนต่าง
up story ไม่เป็นนะ
เดี๋ยวนี้ up เป็นแล้ว
โล
เหรอ
เพราะว่ากดเข้าไปที่รูปแล้วก็มันเลื่อนอีกอันหนึ่งเป็น story เขากดเข้าไป
เอ
แล้วส่วนมากไปเจอกันที่ร้านใช่
อ
ที่ร้าน
ไหม แสดงแสดงว่าที่ร้านครัวลุงรงค์เนี่ยถือว่าเป็น
บ้าง
ศูนย์รวม
ศูนย์กลาง
เป็นญาติพี่น้องคือเป็นวันครอบครัวสามร้อยหกสิบห้าวันเลย
เออ
ถ้าเฟิร์นกับลุงไปปั๊บครบหมดเลยลูกลูกตาตีกับยายนี
อ่าฮะ
ครบทุกคนเลยเพราะว่าทุกขาดยายนีตอนนี้ขาดยายนียายนีเสียแล้ว
ขาดยายนีตอนนี้ขาดยายนี นานแล้วสองปีแล้วอะไร
เนี่ยที่ยายนีตายแล้ว
สองปีแล้วนะ
ก็เลยก็เลยมีลูกมีลูกยายนีมีลูกสี่คนแล้วลูกสี่คนมีผลิตลูกอีกอีกหลานอีกประมาณเกือบทั้งหมดเกือบยี่สิบคน
หายไว
โอ
อยู่ที่นั่นหมด้เลย
ครอบครัวใหญ่เลยสิ
ไหนๆก็พูดถึงครัวลุงรงแล้ววันนี้ยกทั้งครัวมาในรายการเลยค่ะ
เออ เอายกมาได้ไหมยกมาเลยยกมาเลย โอ้
นี่
น่ากินไหมน่ากินไหม
คือคือมีรายการติดต่อมาให้เอามาอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้เอามาเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ทำไมอ่ะ
เออ
เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าเราเอาแบบของปลอมๆมาทำเสร็จใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็เอาขึ้นรถมามาถึงมาอุ่นหน่อยมันก็ไม่ได้ไงมันต้องมาทำข้างๆเนี่ย
รสชาติมันเปลี่ยนใช่ไหม
มีหน้าเมื่อกี้กลิ่นนะอุ้ยอบอวน
อ่า
หอมมาก
ไปหมดเลย
ใช่เขาจะไม่ยอมเลยเขาจะไม่ยอมเลยว่าถ้าสมมติว่าของเขาไม่ได้คุณภาพแล้วคนไปกินแล้วแบบเอ้ยไม่ได้คุณ
ก็คือกลิ่น
ใช่
เขาจะไม่ยอม
อ๋อเหรอจริงจัง
เขาต้องแบบว่าดี
นี่เลิกกินเลิกกินหมูมาหลายปีดีดักเลยพอร้านพอลุงรงเปิดแล้วมีหมูหันปั๊บ
แอบ
อดใจไม่ได้จริงๆ
ก็เลยขยักขยอให้ลองกินดูพอลองกินปั๊บเดี๋ยวนี้กินหมูแล้ว
ใช่
อ๋อเหรอ
ก็ตัวหนึ่งเนี่ยกินคนเดียวด้วย
โอ้จริง
อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่แบบเป็น signature ของทางร้านเลย
signature แต่ไม่ได้กำไรเลยสักบาทหนึ่งค่ะ
อ้าว
ทำไมอะลุงลง
ทำไมอ่ะ
ไอ้กำไรเนี่ยมันได้แถวๆนี้ค่ะแต่ว่าไอ้เนี่ย
ทำไมเริ่มพี่พี่ลงเริ่มมายังไงถึงถึงเป็นหมูหันตอนแรกสุดเลยอ่ะเปิดร้านมา
ก็ ก็คุยกับเฟิร์นคุยกับเฟิร์นว่ากลางทุ่งนาหมูหันเวลาเราตื่นขึ้นมาเราอยากจะกินหมูหันเราจะไปกินได้ที่ไหนไม่มีนะเดินออกไปขับรถมาจากบ้านไปหาซื้อหมูหันไม่มีนะ ไม่มีนะจริงๆ
น้ำลายใช่ไหม
ใช่
มีมี face shield ให้เขาไหมอ่ะ
ใช่มี face shield ขอ face shield อันหนึ่งจะได้พูดได้เต็ม
มามาไปชิวเอาไป
เออนี่นี่เอาหนูนะ
ๆอ่าโอเค
ชิวให้นางหน่อย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
หมูหันไม่ใช่ไปหากินง่าย
อ่าฮะ
แม่จะถ่ายไปไหนอะแม่
ๆเออ
น่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วแล้วอย่างหนึ่งหมูหันเนี่ยคนตื่นขึ้นมา
ให้ให้อาจารย์อาจารย์เออมาให้มาเออ
อยากจะกิน เออ
ไม่ต้องฟังแล้วแหละเรื่องนี้หมูหันเนี่ยตื่น
อ่ะ
สามตื่นแล้ว ไม่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพื้นฐานเขาเป็นคนชอบกินอาหารจีนอยู่แล้วแล้วพอเขาทำร้านอาหารที่เป็นอาหารป่าเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าในร้านอาหารป่าเนี่ยที่มันแบบว่าดูเหมือนจะไม่มีอาหารจีนอยู่ในนั้น
เออเออ อ่าฮะ
แล้วถ้ามันมีเมนูหมูหันอยู่ในนั้นล่ะมันจะเป็นยังไง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มันเซอร์ไพรส์ไหมมันจะเซอร์ไพรส์ไหม
อ่า
แต่วันนี้ใครจะกินก็กินไปนะหมูหันน่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
แม่ไม่สังเกตอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
หมูปากยาวยาวหมูปากยาวยาว
เฮ้ยสั่งให้เด็กตัดปากหมูไปครึ่งแล้วทำไมมันปล่อยให้ยังปากยาวอยู่วะเนี่ย
ดูมีหางอีกหน่อยนึง
คือหมูหันเนี่ยหมูหันเนี่ยเฟิร์นเป็นคนติดต่อเชฟมาสอน
เชฟป้อมเชฟป้อม
เชฟป้อมมาสอนให้เราแต่สอนวันหนึ่งเลยนะแต่ทำยังไม่ได้นะต้องต้องฝึกอีกก็อีกสาม
อ๋อเหรอลูกเหรอ
ซ้อมซ้อม
เดือน เพราะเชฟป้อมเวลาไปสอนเชฟป้อมก็เออเดี๋ยวก็ลืมเหมือนกันเดี๋ยวด้วยยังไงนะยังไงนะยังไง
แกไม่ค่อยได้ทำแกเป็นเชฟใหญ่ไงแกก็ไม่ได้ทำแบบนี้
แต่ก็สอนแล้วก็หัดพวกเราก็หัดไปเรื่อยๆจนสามเดือนถึงจะได้ขาย
อ๋อ
แล้วต้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมียลุงลง
ตัวเมียตัวผู้ได้หมดเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อได้หมดนะ
เพราะหมูเนี่ยมันเกิดมาเพื่อเป็นหมูหันโดยเฉพาะ
อื
เขาเลี้ยงไว้เพื่อไซส์นี้
เพื่อเป็นหมูหันโดยเฉพาะแล้วก็ส่งมาเราไม่ได้ไปฆ่าหลังร้าน
ม อ่าฮะ
เออไม่ใช่ไปถึงปั๊บปีดปีดปีดอยู่หลังร้าน
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
พี่ลองขายตัวเท่าไหร่ที่ร้าน
เขาส่งมาเป็นอย่างนี้เลย
ขายตัวเท่าไหร่
เพราะว่าไอ้ที่ข้างหลังร้านน่ะหมาแม่
แล้วมาหมดแล้วมาหมดแล้ว คือไซส์เอ่ออย่างเงี้ยพันพันห้า มันมีพันสามพันสี่พันห้าพันหก
อ่า จ้ะ
แต่ถามบอกตรงเลยไม่ได้กำไรเลย
ทำไมเน้นจังอะ
ฮะ
ทำไมเน้นจัง
จะบอกให้รู้ว่าอันนี้คือ signature สำหรับเรียกลูกค้าไอ้ที่ได้กำไรคือพวกนี้ครับ
อ่าฮะ อ่า
อ๋
นี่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 
อ่าฮะ
อแสดง
นี่นี่
พี่เคยขาย
ว่าทุกคนไปต้องถ่ายรูปเช็คอิน
ใช่
แต่ก็ต้องกินด้วยแต่ต้องกินด้วยเพราะอร่อย
ใช่ กินด้วย
เคยขายมากสุดกี่ตัวพี่ลง
อร่อย
ร้อยกว่าตัว
โอ้ก็รวยดิอย่างงี้
ตอนนี้ก็มันไม่ได้กำไรกำไรกำไร
พิธีกร
ก็เนี่ยก็ได้จากพวกนี้เยอะแยะมากมายอ่ะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเพราะว่าราคาส่งมันแพง
คือเขา เขาไม่ได้ชาร์จเยอะ
เออ
เขาเอาแค่ว่าทุกคน
กินได้นะ
แล้วครัวลุงลงไม่ได้เช่าที่ไม่เสียค่าเช่า
มาแล้ว อ่า
อ๋
เลย
อ่า
อ
อืม
เป็นไงพี่ตั๊ก
กินได้กิน
ต้อง
เป็นไง
ได้เลยนะ
กินกับจิ้มต้องจิ้มต้องจิ้มถึงจะอร่อย
ต้องจิ้มกับซอสหวานแสดงว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ยเช็คอินนั่นแหละถ่ายรูป
ไม่งั้นเดี๋ยวจืด ใช่ใช่คือใครไม่มีมาแล้วไม่ถ่ายไม่ไม่มีเลย
ไม่ครบเลย
มันก็เหมือนโฆษณาให้เราไปในตัว
เออเออ
ที่คนไปเยอะก็เพราะว่าอย่างนี้แหละ
โซเชียลใช่ไหมเฟิร์น
โซเชียล
นี่คือการ
เพราะ
ตลาดของของร้านเนี่ยคือ
เพราะเพราะร้านไม่ได้อยู่ข้างถนนใหญ่ร้านไปเป็น
ออกนอกเมืองใช่ไหมพี่
ออกนอกเมืองเลยไปสิบเจ็ดกิโล
เข้าไปในป่าแล้วลุง
ไปแล้วเป็นทุ่งนา
โอ้
อ้าวร้านอาหารอยู่ในนี้เหรอวะนึกว่าหลงป่าแต่จริงๆแล้วเข้าไปแล้วเจอ
อืม
เข้าไปจะเจอร้านอะไรก่อนนะ
คุณลุงด้อคุณลุงด้อ
ป้ายใหญ่มาก
คุณลุงด้ออาหารป่าอร่อยกว่าและถึงก่อน อ้าวแล้วคนขับรถไปก่อนถึงครัวลุงโดนสี่กิโลเจอครัวลุงด้ออาหารป่า
เออ
นึกว่าเราพูดเล่นมีจริงๆเว้ย จนทุกวันนี้ครัวลุงด้อเต็มแล้วล้นถึงมาคุณลุง
ไม่เหลือถึงเรา
เหลือเหลือร้านเขาแล้วถึงเรา
เฟิร์นเฟิร์นเล่าการตลาดของพ่อดิ
จะอร่อยนะ
การตลาดของพ่อก็คือนี่แหละค่ะอย่างที่บอกเขาจะเป็นคนตอนนี้คือเขาเป็นเจ้าพ่อโซเชียลและหนึ่ง
โซเชียล
เออเออ
คนในวงการบันเทิงที่แบบว่าจะต้องอัพคลิปตลอด
เออเขาขยันทำเนาะลูก
เขาขยันมาจะต้องอัพรูปตลอดหรือคือจะไม่นิ่ง
คือไปทีอัดได้ได้เต็มที่เลยยี่สิบกว่าคลิป
อ๋อ
เพื่อการ
เฮ้ย
แล้วก็มาเลือกมา
จริงเหรอพี่
คือไปถึงเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนถ่ายละครเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าอยู่สี่ทุ่มอ่ะ
เออ
แล้วถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยนะแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนคนนู้นเปลี่ยน
เออกูได้เดีย
แล้วก็คุย
คือโทรสั่งลูกน้องให้เปลี่ยนเอาชุดมาเยอะๆ
คุยวันใหม่ๆอยู่เลย
อาวันมาได้กี่คลิปวะยี่สิบมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ยี่สิบคลิป
โอ้เยอะเนาะ
ทยอยลงทยอยลงคนนึกว่าเราอยู่ร้าน
ก็เลยไปกัน
เออ
นี่คือการตลาดของเรา
ใช่ใช่ใช่
บอกว่าน้ำท่วมเราก็มี
น้ำท่วม
การตลาดที่ดี
น้ำท่วมไม่ได้ท่วมร้านหรอกท่วมแค่บ่อไก่ชนแล้วก็ลานจอดรถเราก็ลงไปพายเรือทำหน้าเศร้าแล้ว สิบเจ็ดปีไม่เคยเจอโอ้โหดัง
เป็นข่าว
คนรู้จักเยอะ
แม่รู้ว่าก่อนที่จะเป็นหมูหันน่ะเขาคิดจะทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร
เขาคิดจะทำเป็ดปักกิ่งเขาซื้อเป็ดมาเลี้ยงห้าร้อยตัว
จริงเหรอ
ใช่
ในเวลาเดียวกันอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนหรอกในเวลาเดียวกันอ่ะห้าร้อยตัว
แล้วเกิด
เกิดอะไรขึ้นกับลุงลงโดยที่ไม่มีสมอง
นั่นนะสิคะเจ้าพ่อโปรเจกต์อย่างลุงลงจะรอดหรือว่าจะร่วงกับการทำเป็ดปักกิ่งช่วงหน้าได้รู้กัน
เกิดอะไรขึ้นกับลุงลงโดยที่ไม่มีสมอง ซื้อเป็ดมาพร้อมกันห้าร้อยตัวเป็ดปักกิ่งมันต้องถึงเวลานั้นถึงจะเป็นเป็ดปักกิ่งทำจริง
โตแบบโตถึงขนาด
ไหมสุนารีราชสีมา
มีอายุของมัน
เป็นอายุของมันเลยจากนั้นแล้วกลายเป็นเป็ดแก่ไม่ได้แล้วเราซื้อมาห้าร้อยตัวเราจะกะจะขายวันละสิบตัวพอสิบห้าตัวยี่สิบตัวพอมันเป็นเป็ดปักกิ่งห้าร้อยตัวพอ เลยไปสิบวันมันเป็นเป็ดแก่แล้วเข้าใจป่ะนี่นี่ไม่คุยกับใครเลยเว้ย
พี่ลงจ๋าแล้วขายสิบตัวแล้วอีอีสี่สี่ร้อยเก้าสิบ
ขายทอดตลาดเลยใครจะมาเอาขายถูกๆเอาไปเลยก็มันไม่ได้แล้วอะเข้าใจไหมเขาเราไม่รู้
ก็เลยล้มเลิกเลย
เออ
ล้มเลิกไม่เอาเป็ดละ
ไม่เอาไม่เอาแล้วแต่ว่าเป็ดปักกิ่งที่ร้านมีขายแต่ว่าเราซื้อมาแล้วง่ายกว่า
ตอนนี้ล่าสุดเห็นบอกว่ามีอาจารย์เหมย
อาจารย์เหมยอาจารย์เหมยนี่คือคนนี้เขาเป็นคน
อาจารย์เหมยมาจากไหน
อาจารย์เหมยเนี่ยเป็นลูกของพี่ศรีหลอดแล้วก็พี่ศรีหลอดเนี่ยจริงๆแล้วเขามาขายของที่ร้านที่ร้านป้าเนี่ยนอกจากว่ามีร้านอาหารมีอะไรแล้วเขาจะมีตรอกที่เป็นตลาดอยู่
เป็นเขาเรียกตลาดนัดย่อยๆ
เออแล้วก็
คนเยอะนะ
น่ารักเราดูรู้ไหมเราเข้าไปดูลุงลงจากอาจารย์เหมย
ใช่เบื้องหน้าเขาเหมือนสามัคคีเหมือนรักกันนะลุงลงอาจารย์เหมยเหมือนรักกันพอเบื้องหลังลุงลงมา
เราก็แอบให้ตังค์มันอะไรนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าเวลาคลิปอาจารย์เหมยอย่างคลิปที่เขาเล่นกับเฟิร์นเขาเจิมหน้าผากเฟิร์นนะแล้วตัสาแต่น้ำลายแล้วเจิมหน้าผากเฟิร์นนะตอนนั้นยังไม่มีโควิดอ่ะเจิมหน้าผากเฟิร์นยี่สิบล้านคนดู
เขามีสวดสวดก่อนด้วย
เขามีสวด
ของเขาเอง
แต่จริงๆคุณแม่แขกรับเชิญถ้าคุยสนุกขนาดนี้คุยกันเลยเดี๋ยวหนูชิมเดี๋ยวหนูชิม
เดี๋ยวแล้วยัง
ไอ้ไม่เอาแนะนำแนะนำแนะนำสิ
อะไรมั่ง
อันนี้ว่าอันนี้ไม่ต้องสนใจนะหมูหันไม่ต้องสนใจที่ดังที่สุดเลยคือฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนอันนี้ถ้าใครไม่กินต้องกินให้ได้
ไฮชิมไฮถนัดปลาไฮชิมดิเพราะเขาคุยชิบเป่งเลยนะเว้ย
ปลานี่ต้องเป็นปลาเนื้ออ่อนที่เป็นซื้อมาจาก
อ๋อนี่
เป็นปลาที่นี่เป็นปลาที่ไม่ได้เป็นปลาเลี้ยงนะเป็นปลาธรรมชาตินะเพราะเนื้อจะแตกต่างกับปลาเลี้ยงมากอ่าแล้วมันอร่อยมากๆอันนี้ดีกว่าเดินเข้าไปครัวลงๆแปดสิบโต๊ะมีทุกโต๊ะอันนี้ไม่คุยอันนี้
คุณลุงลงมีถึงแปดสิบโต๊ะเลยเหรอ
คนสั่งแล้วว่าเรายัดเยียด
ลดเหลือหกสิบโต๊ะแล้วเอาออกไปช่วงโควิดต้องห่างๆ
เออใช่ใช่แหมผู้สร้านใหญ่จะแปดสิบโต๊ะ
คลุกข้าวร้อน
เอออันนี้คืออันนี้คืออาหารโบราณหัวปลาต้มเผือก
เออหัวต้มเผือก
เป็นอาหารโบราณซึ่งซดน้ำแล้วมันจะรู้เลยว่ามันโบราณหรือเปล่าเฮ้ยต้องโค้งไว้ไม่ใช่เว้ยขอโทษที
อะไรอ่ะ
หนูก็ว่าต้องโค้งอ่ะ
ต้องโค้งต้องโค้ง
ไม่แต่เพราะเนี่ยเพราะเนี่ยชิมแล้วไงโอ้โอ้ต้มโค้งดีกว่า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันมีเมนูหัวปลาต้มเผือก
โอ้ลูก
เจ้าของร้านสับสนนิดนึง
แต่อีกอันหนึ่งที่เขานำเสนอ
อันดับสองอันดับสองที่มีไม่แพ้อันดับนี้คือสามชั้นจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดลองแต่อย่ากินเปล่าๆนะลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วลองดู
อันนี้เขาคุยโอ้โหคุยมากเลยอะ
เออ
แต่ต้องกินกับข้าวสวยจะ work มาก
เป็นไงแม่
อันนี้คนติดใจกันทั้งร้าน
เดี๋ยวนะเชฟนี่ใครเป็นคนทำ
แม่เป็นไง
น้ำจิ้มนางดี
เออ
แล้วหมูล่ะ
หมูไม่หมูมันก็เป็นรสชาติ
หมูข้าวเหมือนสามชั้นทั่วไปแต่น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มน้ำ
อ้าวเนื้อก็ไม่ต้องหมูกินเลยน้ำจิ้ม
เคยแล้วมันไม่อร่อยพี่
น้ำจิ้มนางดีมาก
เคยแล้วมันไม่อร่อย
เข้ากันมันเข้ากันมาก
มันเข้ากันมากเอามาพอนครสวรรค์เป็นไง
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยจริงว่ะพี่
พี่ลงแสดงว่าเมื่อกี้เห็นบอกว่าทุกคนในครอบครัวมีลูกสี่คนแล้วก็มีหลานออกมาแตกหน่ออีกอันเนี้ยทำมาเพื่อให้ทุกคนมาทำอาชีพนี้
คือแต่ก่อนเนี่ยถามเฟิร์นดูได้เวลากลับไปไล่ทุกคนจะทำทุกอย่างเลี้ยงปลาเพาะเห็ดทำอะไรเงี้ยทำงานอื่นโดยที่ไม่ใช่ร้านอาหาร
ค่ะ
แล้วก็รายได้ก็พอประมาณมันพอเลี้ยงตัวได้แต่ทุกคนก็ไม่ได้มีเก็บมีอะไรพอเวลาเรากลับไปทุกคนก็ชะเง้อชะเง้อว่าก่อนที่เราจะกลับเราจะให้ใครเท่าไหร่
ไม่มีรายได้
เข้าใจเลยพี่
ถ้ามีญาติเยอะถ้ามีญาติเยอะจะเป็นอย่างนี้
เหมือนบ้านฉันเลยอ่ะเหมือนเวลาฉันกลับสกลเลยอ่ะ
ลุ้นนะลุ้นนะลุ้นว่าลุ้นว่าลงจะให้เท่าไหร่
เออเออเออ
ทุกคนเลยชะเง้อเลยทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วทุกคนอยู่มีหน้าที่ทำ
ในร้าน
คนนั้นเสิร์ฟคนนั้นช่วยนู่นไอ้คนนั้นดูบัญชีคนนั้น
เออกูไอเดีย
ออกรถกันแล้วก็มีซื้อทองซื้อทำบ้าน
สุดยอดสุดยอด
พี่สาวปลูกบ้านหลังใหญ่กว่าลุงลงอีกพี่สาวลุงลงอ่ะอยู่ข้างครัว
ลุงเจออย่างนี้ภูมิใจไหม
ดีดิเพราะว่าพี่ชายพี่สาวน้องสาวออกรถกันคนละคัน
แล้วพี่ลงได้อะไร
ไม่ได้อะไรไงเพราะลุงเพราะลุงลงอ่ะเป็นคนลงทุนแต่ทำแบบกงสีหารเท่า
อยากให้ญาติพี่น้องเนาะได้มีงานมีอะไรอย่างเงี้ย
หารเท่าเลยแล้วเรื่องเงินเรื่องอะไรไปจ่ายตลาดลุงไม่ต้องกลัวเลยเพราะถ้ามันใครโกงสักคนก็เหมือนโกงกันเองเนี่ยทั้งหมดมีเจ็ดคนที่
บริหารกันเอง
ถ้าโกงอ่ะเงินก็ไม่ไปไหนก็โกงกันอยู่ในญาติพี่น้อง
โกงกันอยู่ในญาติพี่น้อง
แต่เห็นว่าเฟิร์น
เฟิ
ร์นเห็นพ่อเป็นเป็นไอดอลเหรอ
ใช่ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของความขยันค่ะเพราะว่าเขาขยันจริงๆเพราะเวลาเขาตั้งใจที่จะทำอะไรสมมติว่าเขาทำร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะแบบว่าอย่าปล่อยให้หลุดนะจะต้องลงตลอดเวลาถ้าไม่ลงเนี่ยคนจะลืมเราหรือว่าเวลาที่เขาออกกำลังกายเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าต้องสม่ำเสมอถ้าไม่สม่ำเสมอมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยในเรื่องของความขยันความ
อืมอืม
ใช่มัน
รักลูกขึ้นมาเชียร์
ติดเฟซชิล
รักเขารัก
ทำไมได้กินเหรอ
เขารักลูก
น่ารัก
ไม่ใช่ติด face shield นะเขาจะหอมแต่ติด
รักลูกแต่
พ่อ
face shield
ลูกไม่รู้หรอกว่าเรารัก
ดุไหม พ่อดุไหมเฟิร์น
ดุเขาก็ดุใน
รัก
กลัวพ่อไหม
เป็นคนจริงจังอะค่ะ
กลัวพ่อไหม
เมื่อเมื่อก่อนตอนเด็กๆกลัวเพราะว่า
เดี๋ยวนี้กลัวไหม
ตอนตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอกันก็เลยไม่รู้จะกลัวอะไร
กลัวอะไรกลัว กลัวอะไรกลัวอะไร
เพราะเขาเป็นคนจริงจังแล้วเวลาเขาดุตอนเด็กๆเนี่ยเวลาถ้ากับเทียบกับแม่เนี่ยแม่เนี่ยด่าตั้งแต่โรงเรียนยันบ้านเนี่ยยังไม่เป็นอะไรเลยนะเผลอหลับด้วยแต่พ่อเนี่ยคือแบบแค่แบบขึ้นเสียงนิดนึงน้ำตาจะมาง่ายมาก
น้ำตาคลอมากเลยเขา
ตอนเด็ก
มันมีเหตุการณ์อะไร
เป็นดาราเจ้าน้ำตามีอยู่ครั้งหนึ่งแบบโมโหตัวสั่นเลยอะแล้วก็ตีเลยตีไม่เคยตีเขาเลยนะแต่ตีเลย
ไปตีเขาเรื่องอะไร เรื่อง
วัน
ๆตีตี
อะไร
นั้นเขาทำผิดอะไรอ่ะ
ตีเจ็ดที
ตีเจ็บทีตีแรงๆเลย
เขาทำผิดอะไร
เล่นน้ำฝนเล่นน้ำฝน
ทำไมอะทำไมต้องตีอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไปโกรธทำไม
โกรธอะมาวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วตัวเปียกแล้วตัวแฉะแล้วตัวแบบยังหน้าหน้าตายังละลื้น
เรากลัวเขาไม่สบายเหรอ
พี่ลองมาทุเรศมากเลย
หน้าตายังละลื้นว่าตัวเองถูกอะ
ละลื้น
โกรธหยิบไม้มาตีแบบตีอย่างนี้เลยตี
หน้ายังละลื้น
เหรอเฟิร์นเหรอ
แรงๆเลยอะ
ไม่ทำไมกลัวลูกไม่สบายหรืออะไรยังไง
หนึ่งในนี้คือกลัวลูกไม่สบายกับควร
อ่า
บอกเขาดีๆสิ
ไหม มันเป็นการความผิดร้ายแรงมากเรายังคิดเลย
ความผิดร้ายแรงคือ
คือเล่นน้ำฝน
เนี่ยหนูก็งงมาถึงทุกวันนี้แหละแต่ด้วยความที่พ่อเนี่ยเอาจริงบางเรื่องนั้นพอหนูมาย้อนดูตอนหนูโตนะเขาก็พูดเรื่องปกติแหละแต่เสียงเขาหน้าเขา
เขาเป็นคนเสียงดังเลยนะ
เออ acting
เออเขาบางที
กว่าเราจะปรับตัวได้
เดินเข้าไปในร้านเด็กไม่กล้าสบตา
อืม
ทั้งทั้งที่เวลาเราเล่นตลกเราก็เล่นตลกนะบางทีเราไลฟ์สดในร้านเราก็จะเป็นลิงเป็นข้าวบางทีแต่งผู้หญิงเดินเดินมาถ่ายรูปกับแขกแต่งแต่งเจ๊แต๋วอะ
เออ
เดินมาในร้านถักอะไรจะกลัวทำไมเนี่ย
สภาพกูไม่ได้น่ากลัว
เออสภาพไม่น่ากลัวเลยอะ
แต่พี่ลงเป็นคนไม่ค่อยสวีทไม่ค่อยพูดบอกรักลูกด้วยใช่ไหม
เออ
ใช่ไม่เคย
ทั้งครอบครัว
ไม่
เป็นทั้งครอบครัว
ไม่เคย
ทั้งพี่ทั้งน้องก็ไม่เคยใช่ไหม
ยิ่งแม่เขาไม่เคยยืนจับมือหรือเดินในตลาดไม่เคย
กับพี่ลงเลย
โอบไม่เคยหอมแก้มไม่เคย
ใครไปถึงใคร
อ๋อทุกวันนี้ก็ยังไม่เคย
แม่มันคือได้คือเคยแต่ตอนมีอะไรกัน
ตัวเขาเนี่ย
แต่ตอนไม่มีอะไรกันไม่เคย
ไม่ต้องเล่าก็ได้โอ้ยตัวละ
พี่ลองจ๋าเอาจริงๆสองคนพ่อลูกเนี่ยห่วงกันไหมห่วงไหม
มีอะไรห่วงกัน
ห่วง ห่วงเรื่องอะไรอย่างสักเรื่องหนึ่งคือเรื่องขับรถขับลาเวลาไปทำงานเพราะว่าเขาไปงานคนเดียวแล้วห่วงที่สุดก็คือเรื่องขับรถเพราะสมัยก่อนเขาเคยขับรถไปชนท้ายแล้วลุงก็ไม่ให้เขาขับเลย
เออเออ
ตอนเด็กๆ
แต่ว่าตอนหลังๆนี้พอปล่อยปั๊บกลัวเรื่องนี้และอีกเรื่องหนึ่งที่บางคนคิดว่าลุงห่วงแต่จริงๆแล้วไม่ห่วงแล้วคือเรื่องผู้ชาย
อืม
อนุญาตตาม feel ตามสไตล์ตามรูปแบบเขาเลย
ห่วงไหมห่วงไหม ดับอยู่
อะฟิล
พูดพูดแล้วนะ
อ่ะเขาเลือกดีมันก็ดี
อนุญาตใช่ไหม
อนุญาต
เฮ้ยมึงต่อคิวมาเลยไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ให้ลูกดูก่อน
ความรักสิความรักสิ
ให้ลูกดูว่าเขาถ้าถ้าเกิด
ให้อยู่ในการตัดสินใจของเขาเองเราจะไม่เข้าไปยุ่งแล้ว
ของเขาเลย เขาตัดสินใจดีมันก็ตัวเขาไม่ใช่ตัวเราแล้วตอนนี้
อืม
ถ้าเขาตัดสินใจไม่ดีมันก็กลายเป็นเรื่องเพราะเรื่องนี้มันตัดสินใจแป๊บเดียวแล้วชีวิตมันยาวเลยนะเจอไม่ดีก็คือไม่ดียาวเลยนะหนูแม่
แต่พี่อย่าลืมนะเราเป็นพ่อแม่เขาก็จริงแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเขานะ
เออถูกต้องไงเขาเลยอนุญาตไงอนุญาตแล้ว กูอนุญาตแล้วนะ
คุณผู้ชมพ่อลูกคู่นี้นะมีเรื่องโรแมนติกที่ที่น่าพูดคุยต่ออีกเยอะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวฝากร้านก่อนให้ไปได้ทุกวันใช่ไหมเปิดทุกวันใช่
เขาได้ยินละ
เปิดทุกวันเปิดทุกวัน
ไหม เลยร้านของใครไปนะ
ปิดปิดอยู่ปีละสองครั้งคือปิดหลังสงกรานต์ปีนี้ปิดสิบเก้า
เออ
ยี่สิบ ยี่สิบเยี่สิบเอ็ด
จ้ะ
แล้วก็ปีใหม่ทุกทุกครั้งเลยหลังจากปีใหม่ปั๊บจะหยุดสามวันเท่านั้นเองถ้าไฟไม่ดับน้ำไม่ท่วมอะไรเงี้ยไม่
ก็ติดตามได้ใน ไอ จี เขาเขาจะบอกตลอดว่า
เขาบอกแล้วแม่เขาขยันทำคลิป
อีกอย่างหนึ่งนะ โอ้โหคั่วหอยขม
ไม่พูดถึงอ่ะ
คั่วหอยขม
ขออนุญาตขออนุญาตพักชิมคั่วหอยขมแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับพ่อลูกช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
คุณผู้ชม จริงๆพ่อลูกอ่ะเขาเขาอาจจะแบบดูเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่เขาคุยใช่ไหมแต่เขาแอบมีความรักความโรแมนติกและมีความเหมือนกันเมื่อกี้เขายืนยันเลยว่าเขาเหมือนกันทุกเรื่องรวมทั้งเรื่องของความหอมด้วยพี่ลงนี่ตั้งแต่หนุ่มๆเลยนะ
ใช่ใช่
ต้องหอมก่อนเลย
คือไม่ได้เลยตัวเหม็นไม่ได้เลยตัวต้องหอมอยู่ตลอดเวลาแล้วไปเล่นคาเฟ่กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยไปผ่านคนแล้วสมัยก่อนคาเฟ่มันสูบบุหรี่ได้อะไรได้อย่างเงี้ยแต่แต่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ทำอะไรลงไปเลยเข้าไปเดี๋ยวกินบุหรี่มันติดกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้มัน
แล้วสำหรับมาดามฟินใครเป็นคนเริ่มก่อน
ต้องบอกว่าหนูเป็นคนเริ่มก่อนแต่หนูรู้นิสัยเขาในการเลือกน้ำหอมเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์ซื้อให้ซะเลย
หนูรู้นิสัยเขาในการเลือกน้ำหอมกันพ่อเนี่ยเป็นคนที่น้ำหอมเนี่ยถ้ากลิ่นไม่ติดกลิ่นไม่ทนกลิ่นไม่นานฉีดแล้วหมดฉีดแล้วหมดเขาจะไม่เอาเลยเขาก็เคยซื้อน้ำหอมมาเอามาลองใช้ที่บางทีแม่ซื้อมาก็มาลองใช้ที่อุ้ยยังกลิ่นไม่ติดเลยแต่เขาเนี่ยจะชอบน้ำหอมที่แบบว่าฉีดวันนี้อาบน้ำแล้วก็ยังอยู่ที่ตอนแรกอะเขาเห็นหนูในทีวีเวลาที่แบบว่ามาพูดเรื่องมาดามฟินอะเขาก็อยากลองแล้วเขาไม่พูดกับหนูด้วยนะ
สั่งเอง
เขาไปสั่งเอง
สั่งเองค่ะ
เขาไปสั่งเอง
ไม่ใช่มา
นางแอดนางแอดฟินด้วยนะแอดฟินอะไรแอดฟินอะไร
แอดฟินอะไรหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
นี่นี่เราส่งมาทุกวันเลยเราถึงเวลาเราสั่งเลยเราสั่งเองเลย
เขามีโปรอะไรเขาจะส่งถึงเราใช่ไหมคะ
เอ่อตั้งแต่ใช้มาดามฟินลุงสั่งมาประมาณสี่สามครั้งแล้วครั้งละสามครั้งละสามทั้งหมดสั่งใหม่หมดสั่งใหม่ก็ประมาณน่าจะสองเดือนอ่ะ
อันนี้หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเห็นหนูในทีวีเนี่ยจริงๆเขาจะทักมาหาหนูก็ได้ว่าเฟิร์นเนี่ยเอามาให้ปลากระปุกสองกระปุกซี่หรือเอามาให้ปลาขวดสองขวดซี่เขา
ดูล่าสุดนี้เขาสั่งโปรไหน
อันนี้ล่าสุดที่เขาส่งมาให้ดู
เอหนึ่งโปร เอ หนึ่ง
นี่ไง
อันนี้สั่งจริง
ทำไมถึงติดใจมาดามฟิน
ตอนแรกไปไปกินมาจากใครก่อนที่ว่าไปเจอพี่พจน์ใช่ไหม
เออตอนอันแรกเลยถ่ายพจมานกับพจน์อานนท์แล้วก็เเขาเขาให้มาเพราะว่าเขาในกองถ่ายแล้วเราก็ลองใช้ดูติดใจเลยกลับมาสั่งเองแล้วคราวนี้มามารู้ตอนหลังว่าเฟิร์นสั่งแต่ไม่ขอลูก
คือมาดามฟินราคามันจับต้องได้อยู่แล้วไงเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาสั่งเองดีกว่าสีแรกที่ใช้คือสีอะไรจำได้ไหม
สีดำ
สีดำ
ชอบเลย
สำหรับผู้ชายจะประเดิมสี
เหมือนกันเลยพี่ตั๊กให้พี่นุ้ยใช้สีดำ
ดำ
ไม่แต่เวลาสั่งไม่ได้สั่งสีดำอย่างเดียวนะสั่งหมดเลย
เป็นเซตมา
เป็นเซตเลยคือสีอื่นก็ใช้ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะสีดำอ่ะมันถูกกับเราเยอะแต่ว่าสีอื่นก็ดีนี่หว่า
มัน mix กันได้มันผสมกันได้
มัน mix กันได้
แล้วมั่นใจเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเขาเขาไม่ใช่เป็นน้ำหอมแบบธรรมดาไก่กาเขาได้รับการรับรองจากสมาคมน้ำหอมนะคะหรือว่าอีฟลาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และที่สำคัญเนี่ยหัวน้ำหอมเนี่ยเขาใช้จากหัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสเลยแล้วก็ได้รับรางวัลการันตีเยอะแยะนะคะล่าสุดได้รางวัล Elle Beauty Star Award ปี สองพันยี่สิบ ด้วยว้าวรางวัลแน่นขนาดนี้ แล้วเขาเรียกว่าเอกลักษณ์สำคัญของมาดามฟินอย่างที่หลาย ๆ คนก็ทราบ ทุกคนเนี่ยที่ไม่เคยได้ลองก็จะถามว่ามันจริงหรอมันจริงหรอแต่คนที่ได้ลองจะรู้เลยว่า เวลาที่มันจะมีหลายสีใช่ไหมคะเวลาที่เราฉีดกับตัวเรา เราก็จะมีกลิ่นหนึ่งสมมุติว่าเอาสีเดียวกันเนี่ยสีดำไปฉีดกับพ่อเรา
อืม
ด้วยความที่พอเรามันโดนเหงื่อโดนอะไรของพ่อเราก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งอีกกลิ่นหนึ่งขึ้นมาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองใช่เอาสีดำแล้วกัน
เป็นเอกลักษณ์
สีดำสีดำสีดำ
สีดำแล้วกันอ่า
มันมีมันมีมันมีอยู่แล้วเพราะเมื่อเช้าก่อนไปถ่ายละครมัน
อ่า
อ๋อ
นั่นอยู่
นี่
เออเออเออเอ
แล้ว
นี่ไม่เหมือนแบบไม่เหมือนซอกคอคนแก่เลยอะเหมือนซอกคอวัยรุ่นอะเหมือนเราเดินสวนตามทองหล่อ
อ นักนักแสดงนักแสดงใช้เยอะนะนักแสดงใช้เยอะพี่ลง
เออ
ใช้กันทั้ง
เองสั่ง
ใช่
วงการ
เองอ่ะเออ
อย่างสีดำเนี่ยกลิ่นเขาจะออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วผู้ชายก็จะชอบเพราะว่ามันกลิ่นมันจะค่อนข้างที่จะเข้มข้นนิดนึง
เนอะลูกเนาะ
เออ
แต่สีแดงเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบใสๆสไตล์คุณหนูผู้หญิงก็จะชอบเป็นแบบ
เนาะ
เออเออ
นักศึกษามหาวิทยาลัยส่วนสีเขียวนี่คือเวลาฉีดแล้วแบบไปออกกำลังกายนี่ดู
เออเออ
healthy ดูสปอร์ต
โอ้ใช่
ใช่หอมมาก
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เฟิร์นอยากที่จะแนะนำก็คือเป็นโลชั่น whitening perfume เป็นโลชั่นน้ำหอมของมาดามฟินเหมือนกัน
นี่ ใช
ใช่
ซึ่งถ้าใช้คู่กันเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีสีดำสีแดงสีเขียวสามสีก็คือสีเดียวกันกับน้ำหอมเลยนะ
่ จ้ะ
ยิ่งใช้กลิ่นยิ่งติดทนนานใช่
เนอะลูกเนาะ
หมายถึงว่าพอทาเสร็จฉีดทับ
ฉีดน้ำหอมทับ
โลชั่นเลยโลชั่นเลยอ่า
ได้เลยมันจะยิ่งเพิ่มความทนทาน
ผู้ผู้ชายบางคนอาจจะไม่ชอบเอ่อเขาเรียกอะไรโลชั่นแต่ผู้หญิงอะจะต้องผิวแห้งไม่ได้นะจะต้องแบบมาให้มันชุ่มชื้นนิดนึงแล้วพอฉีดน้ำหอมทับนี่อาบน้ำกลิ่นยังไม่หลุดเลยอะ
มีเออเออ เออ
ใช่แล้วที่สำคัญพี่ๆจ๋าวันนี้เนี่ยหนูอยากให้ลองตัวใหม่มากๆเลยเป็นโลชั่นน้ำหอมสีเขียวของมาดามฟินกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นมอร์ฟีนเลยแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าเราใช้น้ำหอมกลิ่นมอร์ฟีนอยู่แล้วเนี่ย
เออ อืม
love มากนี่ตัวครีมซึมไวขนาดนี้นี่อะลองดมดูนะ
กลิ่นใหม่นะ อืมไม่ค่อย
อืมติดก็ฉีดนี
ทะลุแมสเลยนะคะกลิ่นหอมมาก
่ได้ไหมจ๊ะ
มีมีผัก
นี
เรื่องกลิ่นต้องยอมเขานะมาดามฟิ
่ ถูก
หอม
น
เ
จริงๆหอมจริงๆ
ใช่
ออ
ยอมจริง
อันนี้นะป้ายังไม่มีอันนี้มีหมดแล้ว
หอมหอมทุกตัว
อ้าว
แน่
อ้าว
วันนี้ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้โปรโมชั่นมาพอดี
นี่
ก่อนอื่นก่อนอื่นนี่คือขอเลยนะคะทุกคนที่กำลังดูรายการผู้หญิงทำมาหากินนะคะเอามือถือขึ้นมานะคะแล้ว
จัดมาเฟิร์นจัดมา
add ไลน์ไว้ก่อนเลย add ฟินหนึ่งสองสามที่คุณจตุรงค์ add ไปแล้วนะคะหรือว่าโทรมาที่เบอร์
ง่ายนะง่าย
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ
อืม
กดไว้ก่อนเลยเพราะโปรโมชั่นในวันนี้เนี่ยไม่มีคุ้มกว่านี้อีกแล้ว
อืม
โปรนะคะวันนี้นะคะเราซื้อน้ำหอมมาดามฟินสองขวดนะคะปกติแล้วราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะวันนี้ลดพิเศษสุดๆไปเลยนะคะสองขวดในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าโทรมาในรายการณตอนนี้เลยนะคะแถมฟรีไปอีกเลยน้ำหอมมาดามฟินขวดสีเขียวแถมเพิ่มไปอีกหนึ่งขวด
อืม
นี่
เป็นสามขวดแล้วนะ
สามขวด
อืม
อ่าฮะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเฟิร์นแถมโลชั่นน้ำหอมนะคะของมาดามฟินนะปกติแล้วสีละหลอดก็น่าจะโอเควันนี้พิเศษให้สีละสองหลอด
อ่าฮะ
เฮ้ย
ให้ไปเลยหกหลอดให้ไปเลยหกหลอดให้ไปแบบจุกๆเลยวันนี้โปรโมชั่นจุกๆจริงๆเนี่ยทำอะไรทำอะไร
นี่เท่ากับที่เห็นตรงนี้นี่คือมันเก้าชิ้นแล้วนะหนู
ต่างต่าง
สั่งเลยเหรอ
นี่สั่งจริง
เออ
นี่สั่งเองจริงๆนะนี่นี่พูดจริงๆเลยเนี่ย
เออเท่ากับวันนี้โปรนี้ซื้อสองแถมเจ็ดเลยนะพี่สุอ่าปกตินะคะเก้าชิ้นราคา
โปรนี้นะถ้า
หกพันสองร้อยสิบ บาทเลยนะเฟิร์นหารมาให้เลยนะแต่วันนี้พิเศษ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณจะได้น้ำหอมมาดามฟินสามขวดนะคะแล้วก็โลชั่นน้ำหอมเอาไปเลยหกหลอดด้วยกันต้องรีบโทรมาแล้วตอนนี้นะคะแอดฟินหนึ่งสองสามนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะ
นี่เสน่ห์ของความหอมมันสร้างกันได้ง่ายๆในราคาที่จับต้องได้
ถูก ใช่และที่สำคัญอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรบางทีมันมีของที่มันไม่ใช่ของแท้ของปลอมตามท้องตลาด
ซื้อนะ
แล้วโปร
ซื้อนาฬิกา
ซึ่ง
อีกทีครับ
ดีกว่า
ราคานี้เนี่ยมันเป็นราคาโปรโมชั่นแล้วมันไม่มีแบบดีกว่านี้อีกแล้วแล้วราคาก็จับต้องได้นะคะย้ำอีกครั้งวันนี้นะคะน้ำหอมมาดามฟินนะคะสองขวดแบบนี้นะคะสีแดงและก็สีดำนะคะซื้อปกติเนี่ยราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบบาทแต่วันนี้เอาไปเลยอีกหนึ่งขวดเป็นสามขวดนะคะในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทยังไม่หมดเพียงเท่านั้นแถมอะไรคะคุณจตุรงค์
ยังไม่พอ โลชั่นทั้งหมดหกหลอดคืออย่างละสองหลอดรวมกันเป็นหกหลอด
เออ
รวมเอาเข้าไปหมดเลย
เออ
เก้าชิ้นที่เห็นด้านหน้านี้
อ่า
ปกติราคา หกพันสองร้อยสิบ บาทแต่วันนี้จ่ายเพียงแค่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โทรมาที่เบอร์
โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ครับ
หรือ ไลน์ แอด
ไลน์แอดฟินหนึ่งสองสามที่ลงลง
แอดฟินหนึ่งสองสามนะคะ
อ่า
เลยนะคะ
วันนี้ ทั้งอิ่มอร่อยทั้งได้เจอคุณพ่อคุณลูกพร้อมกันและที่สำคัญได้หอมจากมาดามฟินด้วยขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่สุขอบคุณ
เอาจัดไปคำ
คำคม
คำ คมอันนี้คำคมเพื่อลุงลงนะคะ
ให้ลุงลงอ่านเลย
ทุกสุขอยู่ที่ใจแต่ลูกหนี้ไปไหนเอาเงินมาคืนไวๆหน่อย
หมดเวลาแล้วบอกไปด้วย
วันนี้หมดเวลาแล้วจากรายการผู้หญิงทำมาหากินพวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ